Yeah!
สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าวันที่ 25 นะคะ วันนี้เรามีข่าวดีนะคะว่าคุณป๋าจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ แต่ก็ต้องรอคุณหมอก่อนนะคะ <coughs> ก็ แผลที่ ผ่าตัดในเรื่องของพังผืดแผลเป็นด้านนี้ก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะรอให้แผลสมานตัวแล้วก็นัดมา ทำศัลยกรรมด้านมุมปากใหม่นะคะ ก็ต้องรอให้แผลเซ็ตตัวก่อนค่ะ วันนี้เช้านี้นะคะ แม่มี่ก็ ช่วงนี้พี่หมีแพนด้าไม่ค่อยวิ่งกันเท่าไหร่นะ <laughs> แม่มี่ก็ลงไปที่สหกรณ์เช่นเคยนะคะ ได้เมนูใหม่มารู้สึกอืดๆท้องค่ะเลยอยากกินอะไรที่เป็นน้ำแกงบ้าง เป็นผักบ้างนะคะ วันนี้แม่มี่จะเน้นที่ผักนะคะ ก็ วันนี้ 146 บาทนะคะ ชิวๆเบาๆค่ะ มื้อนึงก็กินอยู่นู่นแหละค่ะ ยันเที่ยง หรือว่ากิน2คน3คนนู่นนะคะ ส่วนของแม่มี่จะกินข้าวกับต้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ผัดหมี่3รสนะคะ นี่ค่ะ ผัดหมี่3รสน่าทานมากๆเลยนะคะ ดูสิคะ ผัดหมี่3รส เขาขายอยู่ที่ 25 บาท มีไข่ดาวด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่มีไม่ทานนะคะ ก็เผื่อคุณป๋าอยากกินหรือว่าน้องๆเขาที่มาหาอยากกินนะคะ แล้วก็จะเป็นเหมือนเดิมค่ะ ข้าวปลาย่างนะคะ นี่ค่ะ ข้าวปลาย่างก็ กินง่ายๆนะคะ ถ้าคุณป๋าทานเราก็จะให้คุณป๋าทานที่ข้าวปลาย่างอย่างเดียวนะคะ อย่างอื่นเป็นไก่ค่ะ ส่วนมากหมูจะไม่ค่อยมีนะคะ ก็จะมีหมูปิ้งหมูทอดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังไม่ให้ทานก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วจากนั้นก็จะเป็นข้าวเปล่านะ ข้าวเปล่าถุง 10 บาทนะคะ เบลเลอร์เลยนะคะ แล้วก็จะมี ห่อหมกปลาของแม่มี่เช่นเคยนะคะ ก็ห่อหมกปลาก็ 15 บาทนะคะ อันนี้แกงเลียงนะคะ แกงเลียงรู้สึกจะเป็นเนื้อไก่ด้วยนะคะ ผักเยอะมาก 25 บาทนะคะ ถุงเบลเลอร์เลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้มส้มผักภูเก็ตนะคะ ต้มส้มผักภูเก็ตหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ใครไม่เคยเห็นน่ะ หลายคนน่ะ ถ้าเป็นแถวบ้านนะบอกเฮ้ยนี่มันผักต้มให้หมูอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ อย่าคิดว่าต้มให้หมูนะคะ เห็นไหมคะ มีเม็ดกาหยีด้วยนะคะ มีมูลค่านะคะ ที่ไม่มีต้มไปอ่ะไม่มีเม็ดกาหยีนะคะ แล้วก็ผักเขาแบบ ก็รวมรสอ่ะเป็นต้มส้มอ่ะอร่อย ถ้าเป็นภาคเหนือก็เหมือนจอผักกาดที่ไม่ใส่กะปิ แต่ทางนี้ก็คือนี่ค่ะ มีเม็ดกาหยี มีใส่ปลาชิงชังนะคะ แล้วก็มีข่าอ่อนนิดหน่อย บางที่เขาก็จะมียอดส้มปล่อยอย่างที่แม่มี่ทำนะคะ นี่ค่ะ อย่าคิดว่านี่นะคะ หาทานยากนะคะ ไม่ใช่ว่าจะหาทานได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารพื้นเมืองทางภูเก็ตนะคะ แล้วก็มียาคูด้วย2ขวดนี่ค่ะ แม่มี่ก็จะขอทานข้าวก่อนนะคะ มาทานข้าวกับแม่มี่กันนะคะ อาการปวดแขนก็ เริ่มจาก อันนี้ละ ปวดขึ้นอีกแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไปตลอด เป็นมานานแล้วค่ะ ไม่ยอมหายหรอกค่ะ นอกจากทานยา ก็รอเพียงแค่ว่ามันจะปวดมากปวดน้อย ถ้าปวดมากก็ต้องมาโรงพยาบาล แล้วก็ฉีดยาให้หาย ให้หลับให้ อันนี้ก่อนนะคะ อาการปลายเส้นประสาทอักเสบแบบเฉียบพลัน วันนี้เราหนีมาทานข้างนอก เพราะว่าคุณป๋าเปิดทีวีเสียงดังมากค่ะ แต่ว่ามือก็ยังใช้งานได้เพียงแค่ว่าข้างนี้ก็จะไม่ค่อยมีแรงนะคะ ทำอะไรไม่ค่อยได้ แต่ว่าถ้าทำกับข้าวนี่ทำได้นะคะ ทำได้เป็นพักๆค่ะ ถ้าปวดมากก็ทำไม่ไหว แต่ถ้าไม่ปวดก็พอทำได้นิดหน่อยก็ทำค่ะ ต้มส้มภูเก็ตจะช่วย ในเรื่องของการระบายท้องได้ดีมาก แล้วก็มีกากใยสูงนะคะ มีผักหลายชนิดค่ะ เป็นเหมือนต้มสมุนไพรดีกว่า ไม่มีเรียกว่าเป็นต้มสมุนไพร เพราะว่าเขามีข่าด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยต้มส้มภูเก็ตจะ เป็นต้มผักอะไรเฉยๆนะคะ ไม่ใช่ค่ะ มีผักมีสมุนไพรนะคะ เขาใส่ตอนนี้ที่ในนี้มีก็คือมีหอมใหญ่ มีหอมแดงใหญ่นะคะ มี หยวกกล้วยนะคะ แล้วก็มี ผักบุ้ง มีข่า มีอุ้ย เกลียดคนมัดถุงมาก แล้วก็ มีปลาชิงชังนะคะ บอกได้เลยว่าน่าทานนะคะ ส่วนส้มเราไม่เห็นน่ะ ไอ้ส้มควาย ส้มเช้ง ส้มอะไรที่อันนั้นน่ะเราไม่เห็น เรานั่งใต้แอร์นะคะ แอร์ก็จะดัง ไม่มีแรงแกะถุงนี้เลยอ่ะ ลืมเอากรรไกรออกมานะคะ ตอนนี้แม่มี่ก็เตรียมเก็บของ แต่ว่าเร่งด่วนมากเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ วันนี้น่ะเรามีเซ็นสัญญางานด้วยนะคะ ใจก็ถ้าหากว่าไม่รีบไม่มีเซ็นสัญญางานเนี่ย เราก็ จะไม่เร่งไม่รีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอดีประจวบเหมาะค่ะ เหมือนหมอจะรู้ด้วยเนาะ เราบอกเรามีเซ็นสัญญางาน คุณหมอก็กลับวันนี้ได้นะ เพราะว่าแผลโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมานัดดูแผล แล้วก็มาทำศัลยกรรมใหม่อีกทีนึง ตกแต่งแผลที่เหลือนะคะ เพราะว่าก็รูปปากมันคงเดิม แต่ว่าตรงนี้ที่เป็นแผลยาวๆตรงเนี้ย คุณหมอเขาเย็บ แล้วก็ตัดเอาพังผืดออกไปหมดแล้วนะคะ คุณป๋าเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะกลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้วค่ะ นี่นะคะ แกงเลียง แกงเลียงนี่ที่นี่นะคะ โอ้ มีไข่ด้วย มีไข่ มีกะปิกุ้งนะคะ กะปิกุ้งที่เป็นกุ้งเลยนะคะ กุ้งแบบกุ้งเล็กฝอยอะค่ะ มีกุ้งเล็กฝอย หอมมากๆเลยนะคะ หอมพริกไทยดำด้วย ขอชิมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ให้ไข่มาเป็นลูกเลยค่ะ เข้มข้นมากค่ะ มี ข้าวโพดนะคะ มีผักกาดนะคะ กวางตุ้งนะคะ มีบวบ มีแครอท มีฟักทองนะคะ แกงเลียงเนี่ยจริงๆแล้วนะคะ ก็คือเป็นแกงผักรวมนั่นแหละค่ะ เรามีผักอะไรก็ใส่นะคะ ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเป็นอะไรนะ แม่มี่จะวางยังไงดีให้เพื่อนๆเห็น ไม่จำเป็นต้องเป็น เขาเรียกอะไร ต้องมีฟัก มีบวบ มีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ค่ะ ผักอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นผักนะคะ นี่ อันนี้แม่มี่ได้ความรู้มาจาก พี่ที่ทำงานด้วยกันค่ะ ที่กระบี่นะคะ ตอนนั้นแม่มี่ยังทำงานที่กระบี่อยู่ แล้วก็เขาก็ บอกเราค่ะว่าแกงเลียงนะคะ อันนี้ของสูตรที่กระบี่นี่ แกงเลียงคือแกงผักรวมนะคะ มีผักอะไรก็ใส่ค่ะ จะเป็นยอด ตำลงตำลึงยอดอะไรอย่างเงี้ย ใส่ได้หมด ใส่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ อย่าไปคิดว่า เอ้ย แกงเลียงมันต้องครบสูตร ต้องมีใบนั่นใบนี่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ได้มีใบ อะไรนะ ผักอีเลิศ เอ้ย ไม่ใช่อีเลิศ บนพูดผิด เขาเรียกใบอะไรอ่ะ ที่เขาใส่กับขนมจีนอ่ะ แม่มี่นี่นึกอะไรยากเย็นลำบากแสนเข็ญที่เขากินกับขนมจีนอะ แมงลักอะค่ะใบแมงลักเขาก็ไม่ได้ใส่มานะคะบางที่เขาก็ใส่บางที่เขาก็ไม่ใส่สรุปอันนี้เขาไม่ใส่นะคะนี่ค่ะจริงๆที่บ้านแม่มี่กินข้าวอยู่แค่นี้ <laughs> วันนี้เรากินแค่นี้แต่เดี๋ยวอร่อยเรากินให้หมดนะคะเสียดายของนะคะ อยากกิน ผักเพราะว่ารู้สึกว่าท้องอืดแล้วค่ะ เข้มข้นทานกับข้าวได้เลยนะคะ ขออนุญาตนั่งพับเพียบนะคะ นั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะแบบนี้แบบไม่ถนัดเลยอะ อุ๊ยนั่งพับเพียบก็ไม่ถนัด นั่งพิงฝาได้ไหม คืออย่างนี้ค่ะนั่งไปด้วยพิงไปด้วยแม่มี่เป็นคนที่ชอบนั่งพับเพียบแล้วก็พิงฝาแล้วก็กินข้าวแบบนี้จริงๆแล้วอะ ก็คือ ท้องอืดเครียดค่ะไม่ได้เครียดก็คือไม่เชิงว่าเครียดจริงก็เครียดนั่นแหละแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรากินยาเราก็เลยไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าด้วยภายในเนี่ย คือมันเครียดตรงที่ว่ามันไม่ใช่บ้านเราอ่ะ เราต้องพยายามทำตัวให้คุ้นชินคุ้นเคยแล้วก็ปรับสภาพตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ย จะตีโพยตีพายไม่พอใจเลยทำนู่นทำนี่อะไรไม่ได้เนาะ อุ้ย ขออภัยค่ะ ห่อหมกยังไงก็ชนะเลิศนะคะ มีแค่ห่อหมกเราก็กินข้าวอิ่มแล้ว กินแกงเลียงก่อน กินข้าวกับน้ำแกงเกลียดช้อนแบบนี้ที่สุดเลย แต่ว่าแม่มี่ดันไปทำช้อนตักแกงหายไปแล้วอะ อาหารเวลาเราทานนะคะ มันมีอาหารรสจืดกับรสเปรี้ยวรสเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยจงเรียงลำดับให้ถูกนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะเวลาเราทานน่ะ รสมันจะตัดกันค่ะทานแล้วมันจะไม่อร่อย สมมติว่ากินห่อหมกแล้ว มากินแกง ต้มส้มผักมากินต้มส้มผักนะคะรสชาติห่อหมกก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้ามากินกับแกงเลียงก็รสก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่พอเรามากินแกงเลียงแล้ว เราจะมากินต้มส้มผัก ก็โอเคแล้วค่ะทีเนี้ย ความเปรี้ยวกับความจืดนะคะ มันจะเพิ่มเสริมรส แต่ว่ารสเนี้ย ไม่แน่นะคะ มันก็จะทำให้ห่อหมก กลับรสไปอีกทางนึงค่ะ ต้มส้มผักนะคะ หลักๆก็จะมีผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งกับต้นกล้วยนะคะ หยวกกล้วยอ่อน เนี่ยค่ะ จนป่านนี้นะคะ แม่มี่ก็ยังเรียกส้มควายอยู่เนี่ย จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว กินมาตั้งนานแม่มี่ชวนเพื่อนๆกินข้าวด้วยหรือยังไม่รู้อะ มากินด้วยกันนะคะ คุณหมอศัลยกรรมที่นี่ คือตอนนั้นนะคะ ที่ประสบอุบัติเหตุ เรามาแบบเร่งด่วนนะคะ ไปที่โรงพยาบาลถลาง เพราะว่าด่วนมาก ก็คือโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด แล้วโรงพยาบาลถลางก็ส่งต่อ มาที่โรงพยาบาลศูนย์นะคะ ซึ่งปกติเราไม่ค่อยได้ใช้บริการอะไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่ใช่สิทธิ์ของเราเนาะ แต่ว่าพอมาถึงที่นี่นะคะ ก็ประทับใจค่ะ เพราะว่าคุณหมอมีแต่คนชมบอกว่าคุณหมอฝีมือดีมากนะคะ แล้วก็ในการทำศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปคลินิกอะไรให้เสียตังค์เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รักษาที่โรงพยาบาลรัฐเถอะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้บุคลากรทางการแพทย์ เขาก็มีฝีมือดีไม่แพ้กับโรงพยาบาลเอกชนนะคะ แล้วโรงพยาบาลเอกชนบางแห่งก็มีคุณหมอจากโรงพยาบาลนี้แหละค่ะ แวะเวียนไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แตกต่างกันค่ะ แต่ค่าบริการสูง ยุคนี้สมัยนี้นะคะ save อะไรได้ save นะคะ ใช้สิทธิ์ของตัวเองให้คุ้มนะคะ เอกสารอาจจะยุ่งยากไปนิดนึงแต่ก็ยังดีกว่า เราเอาเงินไปทิ้งเปล่านะคะ อย่างที่นี่ห้องหนึ่งก็ 2,000 นะคะ แต่ถ้าเราไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ห้องหนึ่งมันก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 อยู่แล้ว 5,000 15,000 7,000 อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเอาเงินไปทิ้งเปล่าทำไมล่ะคะ อยู่ก็อยู่แค่นอนแบบ อย่างเงี้ย คนเฝ้าก็นอนเตียงแบบเก้าอี้เอนเหมือนกันอะไรเงี้ย มารักษาตัวไม่ได้มานอน <laughs> รีสอร์ท เพราะแม่มี่เคยหลงไปครั้งหนึ่ง อยู่โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์เสียเงินหลายหมื่น 4-5 หมื่นนะคะ ก็คือดูแล้วมันก็ไม่คุ้ม แล้วเราก็ยังรักษาไม่หายขาด เพราะฉะนั้นก็ โรงพยาบาลอะไรก็ได้แล้วตอนนี้นะคะ แกงยังไม่ถึงครึ่งถ้วยเลยค่ะ นั่งกินจะอิ่มแล้ว อยากกินแบบ ซดแต่น้ำแกงอะไรอย่างเงี้ย ห่อหมกขอคำโตๆแล้วกัน จริงๆนะคะ ความสามารถพิเศษของมันมี่ก็คือ ห่อหมก 1ห่อนะคะ คำโตคำเดียวปุ๊บ สามารถละลายเข้าไปในปากมันมี่ได้เลยนะคะ มีเห็ดฟางด้วย แกงเลียงมีเห็ดฟางด้วยนะคะ 25 บาทไม่แพงอ่ะ ถ้าเราสั่งแบบ Delivery มาก็50แม่มีจะกินผักให้หมดนะคะ ไข่ทั้งลูกเลย นี่ค่ะเหลือแต่น้ำแหละ เกลี้ยง เกลี้ยงไปหนึ่งรายการแล้วนะคะเกลี้ยงไปรายการที่สอง แต่ข้าวยังเหลืออยู่แต่ข้าวไม่ไหวแล้วค่ะกินไม่ได้แล้ว ข้าวเยอะมาก ขอรายการนี้ต่อเลยนะคะ นั่งไปก็เมื่อยขาไปแฮะ ขาเราก็จะกิน จริงผักบุ้งนะเป็นผักอะไรที่แม่มี่ชอบมาก แม่มี่เป็นคนที่ชอบกินแกงเทโพ คุณ ป้าของแม่มี่นะคะป้าหรือว่าคุณพ่อของแม่มี่นะคะก็ชอบกินแกงเทโพนะคะ แกชอบกินอะไรที่มันเป็นแกงกะทิอ่ะ ไม่ว่าแม่มี่จะทำอะไรให้แกกินนะคะแกกินหมดเลยอ่ะ แกจะออกพรรษาแล้วยิ่งคิดถึงคุณป้า รอบนี้ จะทำอะไรให้คุณป้ากินดีเนาะไปถวายวัด คราวก่อนเจอข้าวเหนียวหมูไก่ทอดเข้าไป นี่ถ้าเป็นคุณป้ายังอยู่นะคะแล้วเจอข้าวเหนียวไก่ทอดโดนด่าแน่เลย ทำบุญทำอะไรทำให้มันดีๆอะไรประมาณนี้ข้าวเหนียวไก่ทอดทำบุญให้ป้ากินอะไรอย่างนี้ได้ไงวะ แต่ก็ใส่น้ำพริกปลาร้าไปให้แกด้วยกับข้าวเหนียวอ่ะ จริงก็คือถ้าอันนี้มาก็ที่จริงก็คือถ้าเป็นข้าวกล่องอ่ะคะน้าหมูกรอบอะไรเงี้ยป้าแกชอบ แล้วก็พะแนงหมูอะไรเงี้ย แล้วสิ่งที่แกชอบมากที่สุดก็คือ ปูผัดผงกะหรี่ พูดแล้วก็คิดถึง ว่าถ้าป๊ามาเจอต้มส้มผักแบบนี้นะ โอ้โหบ่นแหลกเลยอะ อะไรที่แกไม่เคยกินนะคะ แกก็ จะไม่กินเลย จะไม่แตะเลย แล้วก็จะบ่นเลยบอกไม่อร่อย ไม่อร่อย ไม่อร่อย ด้วยนิสัยแกอะ แต่สำหรับแม่มี่อร่อย ถ้าแม่มี่กินอร่อย แกได้ชิมแกก็ต้องบอกว่าอร่อย แต่แกต้องบอกว่าแปลก บ่นอยู่นั่นแหละ แปลก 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 เรื่องกับข้าวปลาแม่มี่นี่ก็ เป็นคนที่เนียนมากๆ แม้แต่ตำน้ำพริกนะคะ เม็ดยังไม่ให้เหลือสักเม็ดนึงแบบ ว่าแล้วก็นินทาปลาเนาะ ซื้อหวยอายุปลาดีกว่า 2468 ก็เป็นบุคคลกี่สมัยแล้วเนี่ย เกิดมาตั้งแต่รัชกาลที่6 6 7 8 9 6 7 8 9 4 สมัย อ้าว ไม่ใช่สิ 6 7 8 9 10 5 สมัยนะคะ ป๊าของแม่มี่นี่ 5 แผ่นดินนะคะ ตอนที่แกเสีย แต่แกดันมาสั่งว่า ตอนตายอ่ะ อย่าทำพระราชทานเพลิงศพ ไม่เอา ก็เลยไม่ได้ทำพระราชทานเพลิงศพนะคะ ก็พวกเพื่อนๆที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เพื่อนร่วมงานในวัยเด็ก อ่อนกว่าป๊าแกเยอะเนาะ 20-30 ปีเลย ก็ถาม เฮ้ย ทำไมไม่ทำว่าเป็นลูก ทำไมไม่ทำให้พ่ออะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ทำตามคำสั่งแกอ่ะ เพราะแกสั่งเอาไว้อ่ะ แกไม่เอาพระราชทานเพลิงศพอ่ะ แต่คนก็พยายามจะจัดให้เพราะว่า ตำแหน่งพี่ชาย แต่ละคนเขาก็ไม่ได้น้อยหน้าอะไรแล้วทำเหมือนกับว่า น้อยหน้าอะไร แต่ว่าคุณ ป๊าแกสั่งให้เรา เป็นผู้จัดการมรดกให้เราคนเดียว เราเป็นลูกคนเล็กอะไรอย่างเงี้ย ให้เราเป็นคนดูแล แล้วก็ให้เราเป็นคนจัดการไง สรุปเบ็ดเสร็จจบที่เราที่เดียว โดนด่าก็เราคนเดียว แล้วแต่เละอีกมี <laughs> น่าจะทำรายการกินไปบ่นไปนะคะ เหมือนเครียดๆอะไรก็ไม่รู้อะ บอกไม่ถูก แต่หมดแล้วค่ะ หมดแล้วเหลือแต่น้ำแกง น่าคงจะเครียดไปบ่นไปเครียดไปบ่นไป แล้วกลับบ้านได้ แล้วก็ตบท้ายด้วยยาคูทำไมไม่มีแนะนำให้กินยาคูนะคะ สำหรับผู้ป่วยทุกท่านเลยนะคะ ผู้ป่วยในโรคซึมเศร้าหรือว่าอะไร หรือว่าคนปกติอะไรทั่วไปที่มีอาการอ้วนแล้วก็ลดไม่ลงอายุเยอะอะไรอย่างเงี้ยแม่มี่ขอแนะนำเลยว่ากินยาคูนะคะแม่มี่กินทุก3เวลานะคะบางที4เวลาก่อนนอนกินอย่างเงี้ย แต่ว่าเราจะไม่กินแบบว่าพอกินเสร็จแล้วไปกินยาอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่ายาคูก็เหมือนนมนะคะมันจะเข้าไปรองท้อง ก็ หนึ่งมันช่วยย่อยค่ะ ช่วยย่อยแล้วก็ช่วยรักษาลำไส้นะคะแม่มี่มีอาการแพนิค เอาลืมเอาหลอดมาแม่มี่มีอาการแพนิคนะคะแพนิคก็คือเวลาเราเจ็บจุดตรงนี้ขึ้นมามันจะเหมือนมีอาการแบบเป็นโรคหัวใจอ่ะแขนขาข้างนึงมันก็จะชาแล้วก็เจ็บปวดมากหายใจไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย กินยาคูเข้าไปค่ะช่วยรักษาในเรื่องระบบการย่อยภายในอะไรอย่างนี้ด้วยโอเคหายค่ะก็เลยกินมาตลอดตั้งแต่นั้นมาแล้วน้ำหนักแม่มี่ก็คงที่ไม่ขึ้น ไม่พรวดพรวดจาก 80 90 อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เหลือลงมา 60 กว่าก็โอเคแล้วค่ะตอนแรกก็ 70 แตะ 80 70 แตะ 80 พอกินยาคูเข้าไปทุกวันนะคะก็ลงมาตอนนี้6เมื่อวานชั่งได้ 63 นะคะ พยายามทานอาหารให้ตรงเวลานะคะทานอาหารทานยาให้ตรงเวลาแล้วก็นี่แหละค่ะ กินยาคูเข้าไปด้วย โอเค มื้อเช้านี้อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะมื้อเที่ยงค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ขอบคุณคุณป๋า ที่เก็ตไอเดียว่า มาโรงพยาบาลแล้วก็รีวิวโรงพยาบาลเสียดายที่ถ่ายไม่ได้นะคะแต่โรงพยาบาลที่นี่ มีการบริการดีจริงๆค่ะขอบคุณคุณลุงโต๊ะเบอร์7นะคะที่คอยต้อนรับตั้งแต่แรกให้คำแนะนำทำให้เราไม่เฟลในเรื่องของการมาโรงพยาบาลนะคะ ทุกคนมีหน้าที่ของทุกคนนะคะแล้วก็การที่เราอาจจะไปเจออะไรที่ไม่ประทับใจบ้างบางทีเราอาจจะพูดผิดพูดถูกหรือว่าเราควรเช็ค สภาพจิตสภาพอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะ ว่าเราพูดกับเขาแบบไหนอะไรยังไงนะคะพูดดีเราก็ได้ดีตอบนะคะพูดไม่ดีเอาแต่ใจเราก็จะเจออะไรที่ไม่ค่อยโอเค อันนี้คร่าวๆเอาไว้ก่อนนะคะ คลิปนี้ไม่มีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ